พบเจอแบบไม่ได้ตั้งใจ ป๋าใหญ่ของเรานะครับ ป๋าด้วน วนาลี โอกาสแบบนี้ ก็ต้องเรียกว่ามีไม่บ่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องขอบคุณเจ้า3ตัวนี้นะครับ ที่คอยส่งเสียง เราจะกลับแล้วนะครับ พอมีเสียงหมาเห่า ก็ต้องเข้าใจได้ทันที ว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นสิ่งผิดปกตินะครับ สุดท้ายพี่เจ้าหน้าที่ ก็แจ้งเราว่าป๋าออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ รวมทั้งอาสาสมัครที่ดูแลช้างป่า ที่กรุณาให้เราได้ถ่ายภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ได้เห็นป๋าด้วน วนาลี นับตั้งแต่งาหัก รูปร่างหน้าตาก็ยังสง่าเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายภาพอาจจะค่อนข้างจะยาก เหตุผลเป็นเวลากลางคืนยังพอทุเลานะครับ แต่เมื่อมีไฟวาบวาบกล้องเขาก็งงนะครับ งงงเบลอๆ แล้วเราก็พยายามที่จะไม่โฟกัสที่เจ้าหน้าที่นะครับ บางทีก็จะดูงงๆ อาจจะสับสนไปนิดนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดูความยากของการถ่ายภาพนะครับ เราจะเห็นว่าด้านหลังของช้าง มีไฟส่องสว่าง แบบนี้กล้องก็งงนะครับ แต่ช่างภาพของเรา ขอให้มีโอกาสเจอ จะเบลอจะชัดก็จะถ่ายนะครับ ได้แบบไหนก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ ถ่ายสัตว์พัดป่า อันนี้ก็ต้องถือว่าไม่ได้อยู่ในสภาพธรรมชาติเท่าที่ควรนะครับ เป็นพื้นที่ชุมชน เจ้าหน้าที่ชุดขับไล่หรือดูแลช้างป่าชุดนี้ เห็นว่าทำงานกันอย่างหนักนะครับ เพราะป๋าวนาลีของเราช่วงนี้ออกมาทุกวันนะครับ ก็โชคดีที่เราเดินผ่านจุดนี้ ป๋ามาพอดีนะครับ เราได้คุยกับพี่ๆที่อยู่แถวนี้ บอกว่าป๋าของเราใจดีมากนะครับ ทุกคนรู้จักกันดี และตอนที่เรารอถ่าย ก็มีพี่ๆหลายคนรอดูช้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็ป๋าใหญ่ของเรา ใครๆก็อยากจะเจอนะครับ นับตั้งแต่งาหัก นี่คือครั้งแรกนะครับที่เราได้พบเห็น ลักษณะหน้าตา ถึงจะมีงาข้างเดียว ก็ยังหล่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความสุขุมนะครับ ยังมีไม่ห่างหาย สำหรับพี่พลายของเรา จุดที่เราพบช้างป่าตรงนี้นะครับ เป็นจุดใกล้ๆกับที่ มีปัญหาข้อพิพาทกับสปก.นะครับ เพียงแต่จุดที่เดินออกมา เป็นจุดที่เป็นชุมชนนะครับ ตัดผ่านถนนใหญ่ ใครไปใครมาถนนเส้นนี้ เป็นถนนผ่านศึกนะครับ ตัดจากเขาใหญ่ เพื่อบรรจบกับถนนมิตรภาพ เมื่อเห็นไฟวับวาบ ก็ชะลอความเร็วได้เลยนะครับ โอกาสที่จะเป็นช้างป่า ก็ถือว่ามีมากทีเดียว เหตุผลเพราะเส้นทาง เพราะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของช้างป่านะครับ ช้างป่าแถวนี้มีอยู่ 4-5 ตัว แต่วันนี้เราโชคดีนะครับ ที่มาเจอป๋าด้วน ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมแวะมาดูนะครับ อย่างน้อยอาจจะได้เห็น ตัวเป็นๆของป๋าเรา ก็จะเข้ามาอยู่ในที่ชุมชนในลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะก็จะแตกต่าง กับการเป็นช้างบนอุทยาน ผ่านไปผ่านมา ก็สังเกตสังกาดูกันได้นะครับ ไฟวับวาบแบบนี้ มีช้างแน่นอนนะครับ
ฉายแสงไซเรนเยอะๆแล้วมันก็
ตั้งหลายรอบแต่เมื่อกี้ตื่นไหนไม่รู้จะก็วิ่งแบบเส้นตรงอย่างเดียวเลยหนู แล้วมันบึ๊บบึ๊บบึ๊บมาหนูก็แล้วรองเท้าก็ไม่ได้ใส่หนูวิ่งเส้นตรงเลย